ไดเมโทรดอน ไดโนเสาร์เอก พาราโซโรฟัส ไตรเซราทอป
Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอของเล่นชิ้นนี้เลย จิ๊กซอว์ไดโนเสาร์ค่ะ จิ๊กซอว์อันนี้นะคะ เป็นจิ๊กซอว์แม่เหล็กค่ะ มีไดโนเสาร์มาให้ถึง 12 ตัวเลยนะคะ แถมสีสันสดใสด้วย ไปดูรีวิวกันเลยค่ะ ฝากกด like กด share กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย ค่ะ เปิดกล่องออกมานะคะ ก็จะมีไดโนเสาร์ชิ้นส่วนนะคะ ที่เป็นแม่เหล็กเป็นแผ่น แล้วก็มีการ์ดมาให้ค่ะ และอันนี้ก็จะเป็นฉากนะคะ สามารถที่จะเล่นบนฝากล่องแบบนี้ก็ได้ โดยการ์ดนะคะก็จะเป็นการ์ด2หน้าค่ะ จะมี Brachiosaurus Diplosaurus Velociraptor
เทอโรซอร์ เพอร์ซิโรซอรัส ไทแรนอซอรัส สเตโกซอรัส แองคิโลซอรัส ไดเมโทรดอน ไดโนเสาร์เอก พาราโซโรฟัส ไตรเซราทอป
ค่ะวิธีการเล่นนะคะ โดยอาจจะเล่นบนกล่องอันนี้ก็ได้นะคะ ที่เขาให้มา คุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะเรียงเป็นไดโนเสาร์แบบนี้ให้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าไดโนเสาร์ที่ให้มาเนี่ยชิ้นเขามีขนาดใหญ่มาก ตัวเดียวเนี่ยก็เต็มฝากล่องแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยถึงจะเล่นบนโต๊ะเลยสำหรับของเล่นชิ้นนี้เหมาะสำหรับเด็กตั้งแต่ 2 ขวบขึ้นไปได้เลยค่ะ เพราะว่าชิ้นส่วนของจิ๊กซอว์เนี่ยมีขนาดใหญ่นะคะ ดิพโลซอรัสค่ะ ต่อไปเป็นแองคิโลซอรัสนะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะวางชิ้นส่วนของจิ๊กซอว์ค่ะ แล้วก็ให้เด็กๆนำมาต่อกันนะคะ ฝึกให้เขาสังเกตว่าส่วนไหนเป็นส่วนขาได้ค่ะ ต่อมานะคะเป็น Velociraptor ค่ะ ก็เอาชิ้นส่วนมานะคะ ถ้าเกิดว่าง่ายๆก่อนเราก็เอาชิ้นส่วนมาไม่ต้องกลับหัวกลับหางค่ะ ก็ให้เด็กๆนะคะ แค่ง่ายๆเอามาต่อกันแบบนี้ แต่ถ้าเด็กๆนะคะ เริ่มเก่งแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็นำชิ้นส่วนมากับหัวกับหางกันได้เลยสลับไปมานะคะ ให้เด็กๆสังเกตว่าตรงไหนเป็นส่วนเท้าแล้วก็เอามาต่อกันค่ะ ของตัวนี้เขาก็จะมีแผ่นหลังตรงนี้ด้วยนะคะ น่ารักมากเลย ต่อมาค่ะเป็นไตรเซราทอปส์ และไทแรนอซอรัสค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นไดโนเสาร์พันน้ำ แล้วพอพลิกมาก็จะเป็น
พาราโซโรฟัส
ตัวนี้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นสเต็กโกซอรัสตัวนี้ก็สวยเหมือนกันค่ะ จะมีแผงที่แผ่นหลังด้วย พอพลิกออกมานะคะเป็นบาซิโลซอรัสค่ะ เอาไว้ตรงนี้นะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นไดโนเอกเอาไว้ตรงไหนดีน่ารักมากไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะ แล้วสุดท้ายก็จะเป็น
เทอโรซอร์
แล้วก็เป็นไดโนเสาร์พันธุ์มีปีกค่ะนี่ ค่ะแล้วนอกจากจะเป็นจิ๊กซอว์ที่สีสันสดใสแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถชวนเด็กๆคุยได้ค่ะว่าไดโนเสาร์ชนิดไหน เป็นไดโนเสาร์กินพืชหรือว่ากินเนื้อ หรือว่าลองคุยกับเด็กๆดูนะคะว่าที่มันเป็นเกราะหรือว่าเป็นหางเป็นตุ้มแบบนี้ค่ะ เด็กๆคิดว่ามันใช้เอาไว้ทำอะไรนะคะ แผงบนหลังแบบนี้นะคะ คิดว่าแผงพวกนี้ค่ะ เอาไว้ทำอะไรค่ะก็เป็นสื่อไดโนเสาร์นะคะ ที่น่ารักมากๆเลยค่ะ เหมาะสำหรับเด็กที่ชอบไดโนเสาร์มากๆเลย ก็ไม่ควรพลาดจิ๊กซอว์กล่องนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ